ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงตรงนะครับ ก็ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ฟุตบอลยุโรปนะครับ ลีกหลักลีกรองเนี่ยเริ่มเริ่มเปิดทำการแข่งขันแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เราไปอยู่กันที่ ไปอยู่กันที่ เยอรมันสองนะครับ เกือบตายนะครับ คาสลูเนี่ย เป็นต่อเขาลูกหนึ่งนะครับ ตามตาม สองศูนย์ เลย แล้วกลับมาพลิกชนะได้เฉยนะครับ <laughs> ก็ <laughs> เหงื่อตกกันทั่วหน้านะครับ ส่วนสูงแรกก็ตามระเบียบครับ ลูกแรกมานาที ยี่สิบ ก็กินกันไปนะครับ ในขณะที่ คู่ดึกนะครับ คู่ดึกก็ไม่ดึกหรอกก็อยู่กลางๆนะครับ ให้เดนมาร์กไปในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ ก็ win ไปนะ แต่ว่าบอลเดนมาร์กเนี่ย ดูเมื่อคืนแล้วมันเป็นบอลที่ป๊อกแป๊กต๊อกแป๊กมากเลยนะครับ มันมัน บอลไม่ได้แตกต่างจากแถบแถบโซนเอเชียเราเลยนะ เออเล่นแบบจังหวะง่ายๆก็ยิงไม่ได้อะเล่นแบบ ไม่รู้นะ ถ้าใครดูมีความคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ทีนี้ เราไปดู ผลการแข่งขันเมื่อคืนคร่าวๆนะครับ อย่าง ในนอร์เวย์เนี่ยโบโดกิมก็เอาชนะได้นะครับ ต่อเขาลูกครึ่งควบสองเนี่ยเอาชนะไปได้ สี่สอง นะครับ มาตามเลทนะครับ ในขณะที่สวีเดนออสเวคานเนี่ย ราคาเนี่ย จริงๆอ่ะราคาเนี่ย มันให้เจ้าบ้านหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้า เราเปรียบเทียบเอาความรู้สึกใส่เข้าไปบ้าง บางจังหวะนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ความรู้สึกเราเข้าไป มันต้องดูเรทราคาด้วยนะครับ อืมเมื่อคืนอ่ะ จี เอ ไอ เอส เนี่ยแพ้เฉยเลยนะครับ แพ้ต่อนอร์โคปิงนะครับ คือถ้ามองกันตามความรู้สึกอ่ะ มันก็ควรจะเป็นผลแบบนี้ แต่ถ้าดูกันตามราคานี่ เอ่อ จี ไอ เอส ค่อนข้างน่าจะชนะนะครับ แต่ว่าเห็นไหม ผลสุดท้ายแล้ว มันก็ต้องชั่งน้ำหนักครับ ตอนเวลาวิเคราะห์อะเนาะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับ ที่มีทักษะเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ บางทีเนี่ย ความเป็นจริงมันก็ต้องถูกนำมา ร่วมด้วยช่วยกันกับราคาเลทนะ ทั้ง handicap ทั้ง fixed odds นะครับ จี เอ เอส แพ้ต่อโนโกปิ้งไป ศูนย์หนึ่ง วัสเตลัสทีมบวยนะครับ ก็แพ้ต่อ เอ เค โซนาไป หนึ่งสอง นะครับ ตามมาด้วยบอมมาปอสกาน่าครับ ซึ่ง ชนะในบ้านนัด สอง นัดเนี่ย ก็ไล่ถล่มฮามสตัดไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ ราคานี่ต่อแพงด้วยนะครับ แล้วก็คู่มิดทิแลนด์ของเราครับ ก็เอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับ ทีนี้ ในสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับก็เปิดลีกแล้วเหมือนกันนะครับลูกาโน่เอาชนะอ่าใช่ชนะเซอร์เวตไป สามหนึ่ง นะครับเซอร์เวตแรงๆนี่ก็เห็นไหม อ่าถ้าดูกันตามราคาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ กาสฮอปเปอร์แพ้ต่อบาเซิลไป ศูนย์สาม นะครับ ลูเซิร์นก็ชนะ เอฟ ซี ซียงไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในสกอตแลนด์ก็พลิกล็อกตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ เมื่อกาลัสโกเรนเจอร์นะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับฮาร์ต เสมอแบบ ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับโดนทุกดอกครับไม่ว่าจะเป็น เต็ง เต็มเกมเต็งครึ่งแรกสูงแรกสูงเต็มเกมโดนหมดครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นี่ แล้วก็คู่ที่สองก็ตอกย้ำเข้าไปอีกครับ มาเธอร์เวลเนี่ยก็เสมอกับลอสเคาน์ตี้ไปอีก ศูนย์ศูนย์ ครับโอ้โหบอลสกอตเมื่อวานนี้เปิดถ้วยกินเลยนะครับ เอ่อ แหมเพราะว่าโดยลักษณะของนักลงทุนส่วนใหญ่อะก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะต้องอยู่บอลต่อนะถ้าเราเทียบกันตามเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนใหญ่ก็จะเล่นเอ่อ ลงทุนที่บอลสกอร์สูงไม่ว่าจะเป็นสูงแรกหรือสูงเต็มเกมอะเนาะ เออเพราะงั้น คนที่ ท่านที่ ชอบต่ำเนี่ย มีน้อยนะ <laughs> เออมันขัดกับความรู้สึกใช่ไหมฟุตบอลมันลงทำการแข่งขันมันก็ต้องยิงใช่ไหมล่ะอ่าในฟินแลนด์ครับก็พลิกล็อกอีกนะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิทีมจ่าฝูงก็บุกไปแพ้ลาตินะครับหนึ่งประตูต่อสองต่อกระจุยกระจายนะครับ เบลเยียมโปรลีกเนี่ยก็เริ่มได้รับความสนใจจากนักลงทุนแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีมีมีคู่มีทีมที่น่าสนใจหลายทีมเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อคืนนี้นะครับ เมเชเลนนะครับทีมเป็นต่อเนี่ยเล่นในบ้านแพ้ต่อเวสเตอร์โลไปสองประตูต่อสี่นะครับ แล้วก็ไอ้ลิเว่นเนี่ยนะครับลิเว่นเนี่ยก็เอาชนะลาซิ่งเกงไป สามหนึ่ง นะครับ ชาเลลัวเนี่ยโชว์ช็อก <laughs> บุกไปถล่มแซงทุยดองถึงบ้านเลยครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เนี่ย แต่ถึงมันจะน่าลงทุนสักแค่ไหนนะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆบอลไม่น้อยจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ไปครับเพราะว่า บอลมันไม่นิ่ง บอลแข็งบอลต่อพร้อมจะแพ้ได้ตลอดครับเออมันมันไม่นิ่งอ่ะราคามันวัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะครับ ในรัสเซียก็เปิดแล้วนะครับในรัสเซียก็เปิดแล้ว ดินาโมมอสโกก็บุก ก็ไม่เชิงบุกครับมันเป็นสนามกลางนะ แอกลอนเนี่ยก็คือ เป็นเจ้าบ้านทิพย์นะครับก็แพ้ต่อดินาโมมอสโกไป ศูนย์สอง เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็แหมโชว์พระเอกตั้งแต่หัววันเลยครับ ไล่ถล่ม เอฟ เค ลอสตอฟไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ โรบินคาซานเล่นในบ้านก็แพ้ต่อ เอฟ เค คิมกี้ไป สองสาม นะครับ ในโรมาเนียนะครับ หลายคนอาจจะเจ็บตัวเพราะฟารุนคอนสแตนตามาหลายเกมแล้ว แต่เมื่อคืนครับ ฟารุนก็เอาชนะไอซี่ไป สองศูนย์ สบายๆ กินราคาเลยนะครับ ตุรกีซุปเปอร์คัพนะครับ มาแล้วนะครับ แสดงว่าเดี๋ยวลีกก็ต้องเปิด ตุรกีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลีกครับ ที่นักลงทุนก็มองพอสมควรนะครับ กาลาตาสลายครับ ล็อกถล่มเลยครับ แพ้ต่อเบซิกตัสไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ ห้า นะครับ โอ้โห เอ โอ เอส ก็มาครับคู่นี้ เมื่อคืน เอ โอ เอส มาหลายคู่นะ ปีเตอร์สเบิร์กก็มานะครับ กาลาตาสลายนี่ก็มา โปรตุเกสซุปเปอร์คัพนะครับ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ก็ <coughs> เสมอกับปอร์โต้ไป สามสาม นะครับ เราไม่รู้ว่า <coughs> ต่อเวลาหรือยิงจุดโทษใครได้แชมป์นะ รู้แต่ว่าใน เก้าสิบ นาทีนะครับ บุนเดสลีกาสอง เยอรมันเมื่อคืนเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วแล้วก็ ต้องบอกได้ว่านะครับ ต้องบอกได้ว่ายังมีการพลิกล็อกอยู่นะครับ คาสลูเอาชนะเนิร์นแบกไปได้แค่ สามสอง ครับ อย่างที่ผมบอกอะเป็นฝ่ายตามหลังถึง ศูนย์สอง นะ กลับมาได้ก็ คืนมาก็ดีแล้ว <laughs> บางท่านบอกน้ำมันน่าจะชนะ โอ้โห แค่ได้คืนนี้ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะครับ ฮันโนเวอร์นะครับ มาตาม rate เลยนะครับ เอาชนะจอห์นเลเจนเบิร์กไป สองศูนย์ ไอคาสลูกับฮันโนเวอร์เนี่ย ราคา fixed odds กับ handicap แล้วก็ เสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยนะครับ มันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น สองคู่เนี้ย ถ้าใครถ้าใครดูไว้เนี่ยน่าน่า น่าจะใช้เป็น <coughs> โอ้ย น่าน่าจะใช้เป็นตัวสารตั้งต้นนะครับ ในบุนเดสลีกาสองได้นะครับ แล้วก็ <coughs> แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเล่นในบ้านก็แพ้ต่อพาเดอร์บอร์นไป หนึ่งสอง นะครับ มักเดเบิร์กเสมอกับ เอลเวนเบิร์กไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ปิดท้ายด้วยคู่ดึกครับ จดคู่ดึกเอาไว้ครับ คู่ดึกบุนเดสลีกาสองนะครับ ชาเก้นะครับ ก็ไล่ถล่มไอทักเบลชวายไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่ผมเอาเฉพาะยุโรปกันแล้วกันเนาะ สำลักน้ำลายทีเดียวนี่ไอยาวเลยนะ ทีนี้มันจะมีกระชับมิตรนะครับ เมื่อคืน ไม่เมื่อคืนเนี่ย เมื่อเช้านี้นะครับ โอ้โห แดงเดือดนะครับ แมนยูแพ้ลิเวอร์พูลไป ศูนย์สาม ไม่รู้เขาเตะรายการอะไรนะ แต่ว่า โอ้โห ถ้ามันเจอกันบ่อยๆ ใน pre-season ใน กระชับมิตรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะไม่ขลังนะ อย่าเจอกันเลยนะครับ ไปเจอกันในลีก ในฟุตบอลถ้วยก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ขลัง มีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ บาร์เซโลนานะครับ เอาชนะเรอัลมาดริดไป สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี แมนซิตี้นะครับ ถล่มเชลซีไป สี่สอง นะครับ เนี่ยคือ สาม คู่ที่น่าสนใจเนาะ เลเวอร์คูเซ่นอุ่นเครื่องเสมอ สองสอง นะ เออดีนะไม่แพ้ ถ้าแพ้มานี่ก็ฮาเหมือนกันครับ สเปอร์แพ้ต่อบาเยิร์นไป หนึ่งสอง นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับคู่อุ่นเครื่องที่น่าสนใจนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> มาถึงค่ำคืนวันนี้นะครับค่ำคืนวันนี้ คลิปนี้เราจะเป็นคลิปที่มองคร่าวๆอ่ะ มองผลการแข่งขันเมื่อคืนคุยกันนะครับ แล้วก็ ดูว่า แบบราคา ลวกๆอ่ะเราจะว่าอย่างไงก็ได้ราคาลวกๆที่ดูแบบเฮ้ยมันเปิดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรถ้าเจาะลึกเนี่ยเราจะต้องไปดูในคลิป นั่งข้างบอร์ดอันนี้เราเป็นคลิปเหมือนคลิป คุยเล่นกันในช่วงเช้านะครับเออ วันนี้มีฮอลแลนด์นะครับซุปเปอร์คัพลง ลงชิงชนะเลิศคู่หนึ่งครับมี พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับจะเจอกับเฟเยนูร์ดนะครับคู่หนึ่ง <coughs> ไอโฮเฟนเป็นต่อครึ่งลูกนะครับแล้วก็จะมี นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับอ่านอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งก็ เตะไม่ดึกครับสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มแล้วคู่ดึกก็แค่หกทุ่มสิบห้าเท่านั้นนะครับ อ่า เอส เค บานบุกไปต่อสตอมกอสเซตที่หน้าปอนะครับ ไวกิ้ง เอฟ เค บุกไปต่อฮามคามที่หน้าปอโอ้โหราคานี้น่ากลัวนะราคาแบบนี้เพราะว่า ไอ้เจ้า เอส เค บานกับไวกิ้งเนี่ย มันอยู่อันดับสองอันดับสามเลยนะครับบุกไปเยือนไอ้ทีมท้ายๆทีมกลางๆเนี่ยต่อแค่หน้าปอเนี่ยในความรู้สึกนะครับ <coughs> ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ริวดูดิอ่ะแล้วเพื่อนๆดูคู่ถัดมาเนี่ย ริวสตอมเนี่ยบุกไปเยือนคริสเตียนซุนเนี่ยริวสตอมอันดับเจ็ดคริสเตียนซุนอันดับเก้า แต่ริวสตอมบุกไปต่อถึงครึ่งควบลูกเห็นไหม แต่ดูไอ้พวกจ่าฝูงรองจ่าฝูงที่สามเนี่ย เอส เค บานที่สามบุกไปเยือนที่แปดเนี่ยต่อหน้าปอ ไวกิ้งทีมรองจ่าฝูงบุกไปเยือนฮามคามสิบสามต่อหน้าปอดูดิความแตกต่างเห็นไหม อ่าความแตกต่างเห็นไหม อ่าทีนี้เฟดดิกสตัดนะครับเล่นในบ้านเจอกับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลก็เป็นต่อครึ่งลูก ชาร์ฟบอกเจอกับซันเดฟยอตก็เป็นต่อครึ่งลูกดูดิ อย่างเงี้ยเขายังต่ออย่างเงี้ยเลยนะครับเพราะงั้นไอ้สองคู่แรกระวังนะครับ <laughs> เอออันนี้เราดูกันคุยสนุกสนานเนาะ โรเซนบอกนะครับโรเซนบอกเล่นในบ้านเป็นต่อทอมโซ่หน้าปอนะครับ มีนอร์เวย์ มีเอ่อสวีเดนนะวันนี้มีทีม ลีกเล็กนะครับ สวีเดนมีสามคู่นะครับแล้วก็เตะเร็วด้วยนะครับเตะหนึ่งทุ่มสองคู่นะครับ เยอร์กาเดนนะครับเป็นต่อโกเทนเบิร์กหนึ่งลูกนะครับ วานาโม กับซิริอุสเนี่ยราคาเสมอ แล้วก็มีฮาวมาบี้นะครับทีมอันดับสี่บุกไปต่อคามาที่หน้าปอ คามานี่ฤดูกาลนี้ดูย่ำแย่มากเลยครับ กู่ไม่กลับสักทีครับหวังว่าจะมาก็ไม่มาดูวันนี้จะมาไหมนะครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกแหมดูเมื่อคืนแล้วสิ้นศรัทธาเลยนะ <laughs> ลีกเดนมาร์กนี่โอ้ยังดีที่สามารถกินเลทได้นะครับ หนึ่งทุ่มนะครับซีเคบอกกับ วี บอกเนี่ยราคา ลดลงมาที่หน้าเสมอแล้วจากหน้าปอตอนแรกนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับเป็นต่อแลนเดอร์จ่าฝูงนะ ลูกหนึ่งนะครับ <laughs> แลนเดอร์คือทีมจ่าฝูงโคเปนเฮเกนทีมรองจ่าฝูงนะเออไม่ไม่ผิดนะไม่ผิดนะเขาลงไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็บอนบี้จะบุกไปต่อลิงบี้ครึ่งควบลูกนะครับ สวิตซูเปอร์ลีก สกอตแลนด์ สกอตแลนด์มีน่าสนใจอยู่คู่หนึ่งก็คือเซลติกเล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อคิวมานอกสองลูกนะครับราคาไหลลงมาจากสองลูกควบลงมาเหลือสองลูกนะ ในลีกสวิต ลีกสวิตเนี่ยถามว่าคุ้นชื่อไหมมันก็คุ้นหมดแหละผมอะนะแต่ว่า อาจจะไม่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในความสนใจของเพื่อนๆนะไอลีกสวิตเนี่ย แต่ว่าก็ยกมาให้ดูนะ <coughs> มียังบอยเป็นต่อ เอฟ ซี ซูริกครึ่งลูก วินเตอร์ทูเนี่ยเป็นต่ออีเวอร์ดอนเนี่ยครึ่งลูกนะครับลัวซันนี่สปอร์ตเสมอกับเซนกันเลนนะครับ มีอะไรอีกโอ้ยังมีเยอะอยู่เลยนะ <coughs> ฟินแลนด์ก็มานะครับ อินเวสบุกไปต่อ เอ ซี อูลูครึ่งลูกนะครับ คู พี เอส ลองจ่าฝูงเจอกับอันดับสามอย่างไชน่าโจแอนนะครับเจ้าบ้าน คู พี เอส เป็นต่อหน้าปอนะครับ อ่อ วี พี เอส วาซ่าบุกไป ไม่ต่อจากต่อหน้าปอเหลือหน้าเสมอนะครับบุกไป ต่อกาดิสตันเฮลซิงกิที่หน้าเสมอนะครับ ฮาก้าบุกไปต่ออีเคนัสน่าจะเป็นทีมบ๊วยนะครึ่งลูกนะครับ เบลเยียมก็มีนะครับ เบลเยียมเนี่ยรอยัลอันทเวิร์ปกับอันเดอร์เลตราคาเสมอนะครับ มาอีกแล้วครับไอ้เซอร์เคิลบูธนะครับเซอร์เคิลบูธเนี่ยเป็นต่อคอไทที่หนึ่งลูกนะครับ คับบูชบุกไปต่อสตองดาร์ดลีเอสที่หนึ่งลูกครับราคาไหลขึ้นนะจากครึ่งควบมาเป็นหนึ่งลูกแต่ก่อนไอ้สตองไอ้สตองดาร์ดลีเอสนี่ดังนะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นทีมแบบพื้นๆน่ะ พื้นๆน่ะ เค เอ เอ เกนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเดนเดอร์ ถึงลูกครึ่งนะครับ <coughs> ออสเตรียบุนเดสลีกานี่บางท่านก็ชอบนะ มันมีทีมอย่างสตวมการ์ด ลาปิดเวียนนาออสเตรียเวียนนาซึ่งเขาก็ยกมาสองคู่นะครับ มีสตวมการ์ดบุกไปต่อลาปิดเวียนนาที่หน้าปอนะครับ ออสเตรียเวียนนาบุกไปต่อเบอร์เวสลินที่หน้าปอนะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกนี่ก็เริ่มเข้ามาอยู่ในแวดวงของนักลงทุนแล้วนะครับ คาอิโอวานะครับเล่นในบ้านเป็นต่อปิโตลุนอยู่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ ซี เอฟ อาร์ คูฟนะครับบุกไปต่อ ยูเมนิส เพื่อนๆบอกอะไรอะนะ ยูนิเวอร์ซิดาเลียนะครับซิตาเลียเนี่ยคูสนะครับน่าจะเป็นทีมร่วมเมืองกันหรือเปล่านะครับไปต่อแค่หน้าปอเองนะครับ ที่จับตานะ <coughs> ผมมองว่าที่จับตาคือบุนเดสลีกาสองนะครับ เพราะว่า ผมเริ่มเก็บสถิติตั้งแต่เมื่อวานนัดแรกได้นะครับวันนี้ดูว่า นัดนี้ยังจะมีอะไรพิลึกพิลั่นไหมเตะหกโมงครึ่งนะครับบุนเดสลีกาสองเนี่ยฟอร์ซูน่าดูเซนดอร์บุกไปต่อดามสตัดที่หน้าปอนะครับ ไกเซอร์สเลาเทนบุกไปต่ออูมที่หน้าปอ กอยเทอร์เฟือร์สนะครับเป็นต่อพูเมนมูนสเตอร์ที่หน้าครึ่งลูกนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้มีหลายลีกให้ดูนะเพื่อนๆก็ค่อยๆดูแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวผมก็ จะนั่งข้างบอร์ดให้ดูครับว่าในเรื่องของ fixed odds แล้วก็ handicap มันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ อดูข้างสนามใช่ไหม ดูข้างสนามเนี่ยก็เอาราคาลวกๆ <laughs> มันก็ไม่ลวกหรอกราคาเปิดอ่ะพูดง่ายๆราคาคร่าวๆนะปัจจุบันแล้วก็ ผลการแข่งขันมานะครับก็อยู่ที่ความสนใจเพื่อนๆก็เลือกดูได้นะครับผมก็ทำเป็น playlist ไว้ให้ทำเป็นพอดแคสต์ไว้ให้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์แชร์แชร์นะครับแล้วก็ ท่านที่สนใจนะครับจะสมัครรับทัศนะนะครับส่งตรง ถึงไลน์ส่วนตัวของท่านก็สามารถแอดไลน์มาช่วยเหลือผมได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ